สวัสดีกันวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคมนะครับ 2563 ก้าวเข้าสู่ช่วงท้ายปีของปี 63 เข้าสู่ปี 64 แล้วนะครับ ก็พาทุกคนได้มาดูพืชผักสวนครัวผมบริเวณเล็กๆ หน้าบ้านตรงนี้ ก็ยังคงเขียวขจีอยู่นะครับ เห็นตามที่เห็นเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเข้าสู่ช่วงในที่เรียกว่ามันเป็นฤดูแล้ง แต่สำหรับที่สวนผมแล้ว มันเขียวขจีแล้วก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าแบบนี้ครับนี่เลย ข้างล่างจะมีนะครับมีน้ำนะครับ ผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์ลงทุนเยอะในครั้งแรก ถัดจากนั้นอย่างที่บอกมันก็จะสบายในครั้งต่อๆไปนะครับ ปีนี้เริ่มเห็นผลผลิตแล้วนะครับ และหลังจากนี้ผมก็จะได้ขุด คลองไส้ไก่บริเวณนี้ครับเนี่ย คลองไส้ไก่ไล่ไปเรื่อยๆไหมครับไล่ริมเลาะไปเรื่อยฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของการที่น้ำจะไหลเพื่อที่จะให้เกิดความชื้นนะครับแผ่กระจายไปกับต้นพืชที่เราได้ปลูกนะครับนู่นนะครับ ไหลไปโซลาร์เซลล์ก็มีแสงน้ำไหลครับ นี่น้ำก็ไหลออกมานะครับ ก็จะปล่อยใส่กล้วยด้านนู้นด้วยมันก็จะไหลไปด้านนู้นนะครับ อันนี้คือระบบบริหารจัดการน้ำนะครับ ใน ระหว่างที่เราขุดคลองไส้ไก่จะพาเดินไปดูนะครับ ก็จะมีคำว่าหลุมขนมครกอยู่นะครับ น้ำก็จะไหลลงไปบริเวณ ใต้ต้นชะอมนะครับ ฝั่งด้านนี้ต้นกล้วยก็เหมือนกันน้ำก็จะกระจายออกมา นอกจากนี้ข้างล่างก็จะปลูกพริกเห็นไหมครับพริกเราก็สามารถที่จะเก็บกินได้ นะครับ มองขึ้นไปด้านบนเนี่ยตอนนี้ กล้วยก็เริ่มที่จะออกปลีแล้วนะครับ นั่นเลย ความสุขจริง ๆ มันอยู่ที่ว่าเรา ทำแล้วเรามีความสุขทำแล้ว เห็นผลผลิตนะครับ นั่นคือความสุขที่เรียกว่ามันหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดนะครับ ข้างล่างครับข้างล่างเนี่ย ในขณะที่มันเป็นในเรื่องของคำว่า คลองไส้ไก่ก็จะมีหลุมขนมครกครับผมก็จะขุดไว้เพื่อที่จะให้น้ำเก็บกักความชื้นแล้วก็เกิดการกระจายแผ่ออกมาด้านข้างเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือมะเขือในช่วงฤดูฝนนี่จะเก็บกินตลอดครับแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง น้ำมันเริ่มไม่โอเคละนะครับ ก็เลยนี่ครับระบบการบริหารจัดการน้ำส่วนฝั่งด้านนี้ครับกล้วยนะครับ ก็จะมีการขุดกั้นไว้นะครับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริหารจัดการน้ำในรูปแบบไหน ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราต้องมีระบบน้ำก่อนนะครับเห็นไหมครับผลผลิตที่มันเกิดขึ้นต้นกล้วยขนุนนี่ปลูกไว้ถัดจากนั้นกล้วยนี่จะเป็นพืชพี่เลี้ยงแต่สักพักหนึ่งพอกล้วยมันโต มันก็จะเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดร่มเงาส่วนขนุนมันก็จะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆพอขนุนโตแล้วก็จะตัดกล้วยออกนะครับเป็นแบบนั้นนี่ครับฝั่งด้านนี้ ก็จะมีในเรื่องของหลุมขนมครกครับขุดไว้ก็จะเก็บความชื้นก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปล่อยมาเรื่อยๆครับพอมาถึงด้านนี้ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกอีกครั้งหนึ่งครับเก็บความชื้นไว้ นะครับแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับเราก็ลองบริหารจัดการเอาที่เรียกว่าความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่แล้วก็แต่ละบุคคลนะครับความชื้นที่มันแผ่กระจายออกมา มองไปเห็นนะครับนี่นะครับ อากาศเย็นๆสบายๆครับกับการที่เห็นน้ำแล้วก็เห็นความเขียวขจีบนสวนผมนะครับนี่ครับ ข้างบนก็จะมี พวกพริกพวกมะเขือข้างล่างก็จะมีพริกมะเขือ ส่วนข้างบนก็จะมีพวกกล้วย พวกขนุนที่มันกำลังจะเจริญเติบโต นี่ครับใบสวยเขียวเลยนะครับ ก็ใช้แกบดำกากมันด้วยนะครับ ในการที่รองพื้นก่อนจะปลูกนะครับ ก็ได้ โชคดีตรงที่ว่าอยู่ใกล้ๆบ้านพี่ศักดิ์นะครับ ก็เลยซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ท่านขายอยู่ที่หน้าร้านก็โลละ40 สตางค์ครับหรือว่าตันละ400ถ้าใกล้ขนาดนี้ท่านก็ส่งฟรี แต่ถ้าเกิดว่าไกลๆเข้ามาหน่อยอันนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายครับ นี่ครับน้ำก็จะไหลลงมาแล้วก็จะถึงตรงนี้ครับ นี่ครับ ความชื้นตรงนี้ นี่ครับซึมอยู่ตรงไปใบไผ่นี่ปลูกกอไผ่ด้วยนะครับ ไผ่ตรงนี้ก็จะเป็นไผ่ที่เรียกว่าไผ่กิมซุงหรือไผ่ตรงลืมแล้ง ไผ่ประเภทนี้คือถ้าในกรณีที่ มีน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบออกหน่อได้ตลอดครับตรงนี้นะครับ รากของไผ่ก็จะลงมาถึงตรงนี้นะครับและแน่นอนว่าความชื้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้น้ำไหลมาด้านนู้นไผ่เดี๋ยวก็จะออกแล้วก็จะได้กินไผ่อีกครับ พาทุกคนได้มาดูกันนะครับ เช้านี้ที่สวนผมครับนั่นนะครับ ความสวยงามความเขียวขจีต่างๆนะครับ มันเกิดจากการที่เรามีระบบน้ำแล้วก็จัดการระบบน้ำไว้ได้ดีนะครับ อาจจะลงทุนหมดเยอะในช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วนี่ครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ ก็เลยพาทุกคนได้มาดูกันนะครับ เช้านี้สายๆหน่อยสวัสดีทุกๆคนครับผมพร้อมกับเสียงนกเสียงธรรมชาติ ที่มันเป็นความสุขที่ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับ เราสร้างได้ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ